มึงเอวลีจังเลย
ไม่เอวดีมันจะมีอดีตยังไงแล้ว
รู้สึกว่าอาจารย์จะวูบบ่อยช่วงนี้
เฮ้ย
บักเด้
เดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนว่าทุกอย่างพี่สิงห์สั่งมานะเว้ย กูไม่เกี่ยว
ทั้งทั้งจะไปชมพูทวีปใช่ไหม
ช่วงนี้หรือต้องครับหลักมันทำบุญเยอะๆนะ ลามามังเยอะนะช่วงวันนี้นะ
เอ้าดราม่าอะไรนะข้าไม่เลยเคยรู้เลยนี่
เฮ้ยมึงไม่มีมึงไม่มี TikTok แล้วไงวะ
ไม่มีข้ามีแต่ไอจี
นั่นแหละยิ่งหนัก
อาจารย์เข้าวูบอีกแล้ว
ฮะอันนี้อันนี้ใครใครเป็นคนสั่งมานะ
พี่สิงห์
อ่า
สบาย
พูดบ่อยนะเรา
กูพูดอะไรไม่ได้ซะด้วย
กูว่ากูว่าครัวไม่ลงหรอกกูกลัวเป็นรถไฟมากกว่ารถไฟ
ประสบทั้งสามกันข้าขอตัวลาพวกเจ้าก่อนนะ
ก่อนจากไปพ่อถังได้ยื่นซองผ้าป่าให้โตแก่